พื้นที่แปลงนี้เป็นพื้นที่ สิบห้า ไร่นะครับ หลายคนเคยสงสัยบ่ว่า สิบห้า ไร่นี่ใส่ขี้ไก่หลายส่ำใดครับเนาะ พี่น้องวันนี้ผมลงหนึ่งตัวเลยนะครับสิบล้อหนึ่งสิบล้อครับผมคันใส่เป็นไรอันกระสอบหนึ่งคู่สีหนึ่งนั่นผมใส่ไร่ละเจ็ดสิบกระสอบพี่น้องถ้ากระสอบมัดปากกระสอบเขาพี่น้องผมใส่สามสิบต่อไร่พี่น้องอันนี้สิบห้าไร่ผมใส่หนึ่งแม่เลยครับ นี่ครับพี่น้อง เนาะช่วงนี้หน้าแล้งพี่น้องช่วงนี้เดือนมีนาคมแล้วครับขี้ไก่แพงปีนี้หกหาโอ้ยางจังเลยครับพี่น้อง สิบล้อนี่ฟาดไปหมื่นเจ็ดครับ กัดเขียวเอาจนว่า ถามว่ามันหลายไปบ่พี่น้องสิบห้าไร่เนาะ สำหรับสิบห้าไร่ก็ผมถามเจ้าของขี้ไก่แล้วเขาว่า พอดีครับบ่มีขาดบ่มีเกินตอนแรกผมว่าสิกรอกไปทางอื่นจักประมาณห้าสิบถุงนี่แหละเขาเจ้าเลยว่าห้วยอย่ากรอกไปไสเด้อมันพอดีเลยเด้สิบห้าไร่ว่าซั่นแต่รถไถเว้าอีกแบบนึงครับว่าบ่พอย้ายไปย้ายมาพอดีเลยพี่น้องปีที่แล้วพี่น้องใส่เคมีปานใดก็บ่พอปีนี้ปรุงดินใหม่ครับจัดไปเลยขี้ไก่หนึ่งสิบล้อครับแล้วก็การใส่ขี้ไก่แกลบพี่น้องอย่าใส่ซุปีเด้อครับบ่ซั่นมันบ่มีหัวนะครับ เพราะว่าธาตุฟอสฟอรัสมันสูงเกินไปมันสิเฮ็ดให้ดินเสียพี่น้องเนาะบ่สามารถดึงดูดปุ๋ยมาใส่ได้ครับปุ๋ยมันเข้มข้นเกินไปพืชก็เจริญเติบโตได้บ่ดีพี่น้องธรรมชาติก็ต้องปรับความสมดุลให้เหมาะสมครับเนาะพี่น้องสิบห้าไร่ก็ หนึ่งสิบล้อหนึ่งตัวพอดีครับผมก็สองปีใส่เทื่อนึงครับพี่น้อง ใส่ปีละเทื่อบ่ได้สองปีหรือสามปีใส่เทื่อนึงปีที่สามพี่น้องใส่เคมีรองพื้นไปก่อนก็ได้ครับ ปีที่สี่ค่อยว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ขี้ไก่ก็แพงเนาะพี่น้องกัดแขวเอาได้ครับนี่ นี่พี่น้องบ่ต้องห่วงหมองกองขี้ไก่ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหมองกองขี้ไก่ นี่เขาถอยเสียบเอาเบิดแล้วพี่น้องนี่ห้อยเพิ่นปาดเอาขี้ดินเนาะ นี่กองขี้ไก่ฮอดอยู่หมองนี้ครับ นี่ประมาณนี้ ไปแล้วเครื่องกองพี่น้อง นี่นี่ ไปแล้วเครื่องกอง บ่ต้องห่วงว่าขี้ไก่สิกองอยู่หม่องเก่าครับบ่ต้องห่วง เพิ่นถอยเสียบเอาเบิดเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดยังคิดบ่ถูกว่าสิเอาแบบใดแบบใด นี่เวลาถอยเสียบ บ่ต้องห่วงเลยครับนี่เห็นบ่ เปลี่ยนเอิดเติด พอได้บ่ครับเนาะ นี่เนาะ พอดีบ่ครับ เบิ่งห้อย